มาแล้วครับ โตโยต้า วีออส 1.5e ปี 2012 ตัวนี้ราคา 259,000 บาท ท่านใดต้องการรถมือ 2 เกรด A นะครับ แนะนำคันนี้เลย เริ่มต้นผ่อน 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง รายได้ 15,000 ก็มีรถเป็นของตัวเองแล้วกับคันนี้เลยครับ ติดต่อผมน็อตเพชรยนต์นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์มินบุรี ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจนะครับ ก็ทักหาผมได้เลย หรือโทรหาผมได้นะครับ ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ สนใจรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นไหนนะครับ แนะนำเลยใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบคุณลูกค้านะครับ มาดูตัวรถกันนะครับ ตัวนี้ครับ โตโยต้า วีออส 1.5e ปี 2012 นะครับ ตัวนี้ราคา 259,000 บาทนะครับ ซื้อสดได้ซื้อนะครับ ซื้อผ่อนได้ก็ซื้อนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 ต้นๆเอง รายได้คุณลูกค้านะครับ 12,000 ถึง 15,000 นะครับ ก็มีรถคันนี้ของตัวเองได้แล้วนะครับ ไมล์น้อยนะครับ เครื่องยนต์เบนซินกับสีเทานะ ตัวรถอ่ะ มาดูตัวรถกัน ตัวรถนะครับ นี่ครับ โครเมียมนะครับ 1 2 3 3 เส้นเลย ตัวโลโก้โครเมียมชัดๆเลยเงาๆ เลขทะเบียน 8417 เลขทะเบียนชัดๆนะครับ กทมนะครับโดย ดูครับอ่ะมาดูหลอดไฟ ตัวหลอดไฟครับ หลอดไฟโปรเจคเตอร์ครับ หลอดไฟกลมๆใสๆนะครับ เห็นไกลๆเลยตัวนี้ ไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับ ไฟส่องสว่างชัดเจน ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่างไฟตัดหมอกดีไซน์แต่งออกมาได้สวยมากอ่ะมาดูล้อแม็ก ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนี้แม็กอลลอยนะครับ แม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตสี่รูนะครับ ตัวโลโก้โตโยต้านะครับ โลโก้เดิมนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับ ขอบ 15 นะครับ ตัวนี้นะ ตัวยางขอบ 15 นะครับ ตัวยางเป็นยางของมิชลินนะครับ ตัวนี้นะ ตัวยางนี่ครับอ่ะผมซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆเลยเป็นไงครับ ยางมิชลินนะครับ ตัวนี้ชัดเจนนะ นี่ซูมให้คุณลูกค้าเห็นเลย ปียางนะครับ ยาง 2021 ดอกยางนะครับยังมีนะครับ ไม่โล้นไม่เกลี้ยงนะครับอ่ะ มาดูแก้มกัน ด้านบนนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ติดเห็นชัดเจนนะครับ เห็นจากด้านข้างคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับแต่เวลาลูกค้าเวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้านะครับสีเดียวกับรถเลย อ่ะมาดูด้านล่างนะครับ ตัว ด้านข้างรถไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะครับ มองให้ดูเลยมองให้เห็นเลยนี่ครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะสวยๆเลย เป็นไงครับผมไล่คุณลูกค้าดูนี่ที่เปิดประตูสีเดียวกับรถนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ด้านบนเป็นโลโก้ กระจกเดิมๆจาก ตัวโรงงานเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยครับ นี่มี safety lock ด้วยนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ มาดูข้างใน รถนะครับ ประตูนี่ผมเปิดให้ดู รถนะครับ ถ้าหากมีร่องรอยการถูกชนข้างครับ จะต้องมีรอยบุบรอยตีนะครับ ตัวนี้รถของเราไม่มีรอยการชนข้างไม่มีรอยเฉี่ยวเอาสังเกตง่ายๆเลยนี่ครับ สีรถดำๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้าน สีรถภายนอกเป็นสีเทานะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ ค่อนข้างดีไซน์มาได้สวย ดูตัวรถ ผมไล่คุณลูกค้าดูเลย นี่ครับ ตัวน็อตนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับ ตัวนี้เนาะนี่ แล้วดูแผ่นเพจนี่ครับแผ่นเพจคุณลูกค้าสามารถไปตรวจสอบได้นะครับ ว่ารถมีที่มายังไงมือไหนนะครับ นี่คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลย ตัวน็อตนี่นะครับ สังเกตนี่นะครับน็อตมีรอยถูกขันไหมถ้ามีรอยถูกขัน ไม่มีร่องรอยถูกขันแสดงว่ารถไม่เคยถูกเฉี่ยวถูกชนด้านข้างนะครับ นี่ผมให้ดูเลย มีไหมครับเอาสังเกตมีไหมครับ มีรอยไหมไม่มี คุณลูกค้าสนใจนะ เข้ามาดูรถเลยดีกว่านะครับ ตัวกระโปรงนะให้ดูตัวเปิดประตูนะครับ นี่มีเครื่องเล่นนะครับ มีลำโพงนะครับ ประทานโทษแล้วก็ช่องใส่ แก้วน้ำนะครับ ที่พักที่วางแก้ที่วางมือนะครับ มีเปิดปิดกระจก อันนี้ที่เปิดประตูโอเคอ่ะมาดูประตูหลังกัน ประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่ มีระบบนะครับ ล็อกเด็กภายในนะ ตัวนี้นะครับ ป้องกันให้เด็กออกจากข้างนอกเนาะ ออกจาก ภายในรถนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับที่พักแขนมาดูนะครับ ผมไล่คุณลูกค้าดูเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะ ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วลึกมาก สามารถนั่งได้ถึง3ท่านเลยถึง4ท่านก็ได้นะครับ มาดูล้อนะครับ ล้อด้านล่าง ล้อด้านล่างนะครับ นี่ครับอัลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยดูครับ ดิสเบรกหลังด้วยตัวนี้นะครับ ตัวล้อนะครับ ตัวล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ ยางนะครับ ยางก็มิชลินตัวนี้นะครับ ยังใช้ได้นะครับ ล้อไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับ ราคาก็ถูกนะครับ รถคันนี้นะ ผมแนะนำว่าท่านใดที่ต้องการรถมือสองเกรดเอนะ ผมเชียร์คันนี้เลย ถูกมากไม่แพงนะครับ 259,000 ผ่อน 4,000 ถูกไปไหนเนี่ยอ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อย ตัวด้านหลังนะครับมาดูท้ายนะครับ ตัวท้ายรถใหญ่ๆ อย่างนี้นี่เก็บของได้เยอะแน่นอนนะครับคุณลูกค้านี่ ผมไปซูมให้คุณลูกค้าดูนี่ครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวหนังสืออยู่ครบ ไม่ขาดไม่หายตัวโลโก้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือเลขชัดเจน 8417 นะครับกทมชัดเจน นี่นะครับ ไฟท้ายหลอด LED ครับเป็นไงครับ หลอดไม่มีแตกไม่มีด่างนะครับ ไฟท้ายยังขาวๆใสๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดด้วยรอยเฉี่ยวด้วยนี่ผมซูมลูกค้าดูใกล้ๆเลย ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ1 2มีเซ็นเซอร์2จุดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันหน่อย ตัวนี้นะครับ ภายในครับตัวนี้เนาะมีลำโพงเห็นไหมครับ เจ้าของเก่าน่าจะแต่งเครื่องเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้ลำโพงคุณลูกค้าเปิดเครื่องเสียงสะใจแน่นอนมีไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในนะ นี่ครับมาดูภายในกันอ่ะผมเปิดให้ดูภายในแล้ว เป็นไงครับ กว้างขวางลึกไหมเก็บของได้เยอะไปต่างจังหวัดจุๆได้เลยตัวนี้เนาะตัวรถนะครับ เราจะแถมไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นชุด ฉุกเฉินนะครับ เป็นยางอะไหล่สำรองนะครับ หากคุณลูกค้านะครับ ประสบอุบัติเหตุ เอ้ยทานโทษครับ เกิดยางรั่วระหว่างทางนะครับ ต้องเปลี่ยนอะไหล่เรามีล้อตัวนี้ให้นะครับ มีชุด แม่แรงและชุดเครื่องมือนะครับ ไปกับตัวรถด้วยลูกค้าจะได้ตัวนี้แถมไปด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลย รถนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ วิธีการสังเกตรถถูกชนท้ายให้ดูนี่นะครับน็อตนะครับ น็อตเป็นยังไง มีร่องรอยการถูกขันไหมถ้าร่องรอยถูกขันแสดงว่า รถนี้เคยถูกชนท้ายนะครับ ผมไล่ให้ดูเลยนี่ครับ ประเก็นยางเป็นไงประเก็นยางยังเดิมๆนะครับ เดิมๆแสดงว่า ตัวนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการถูกเฉี่ยวถูกชนนะครับ นี่ ผมไล่คุณลูกค้าดูเลยดูตัวน็อตนะครับน็อตก็เดิมๆจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะ โอเค มาดูภายในรถดีกว่า นี่นะครับ อันนี้ห้องผู้โดยสารนะครับ ด้านหลังนะ เปิดให้ลูกค้าดูเลย นี่นะครับ ตัวนี้เนาะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเป็นไงครับ กว้างขวางใช้ได้เลยเนาะ กว้างมากนะครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เบาะหนังดูดีมีสไตล์นะครับ ค่อนข้างจะคมเท่นะครับ ตัวนี้นะมีคิ้วด้วยนะครับ ตัวรถของเราแต่งคิ้วด้วยนะครับ คิ้วรอบคันเลยอ่ะมาดูห้องคนขับกันหน่อย ห้องคนขับนะครับ ผมเปิดมานะโอเค เบาะนะครับ สามารถถอยหลังได้นะครับคุณลูกค้าปรับนอนได้นะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมถอยหลัง สุดแล้วนะครับมาดูภายในกันเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับ นี่อันนี้พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ ตัวโลโก้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นรองรับ AM FM วิทยุนะครับ ตัวนี้เนาะเปิดปิดได้มีปุ่มฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องคุณลูกค้าดูเลย เนาะ นี่นะครับ กุญแจจึ๊บ ก็สตาร์ท เกไมล์อยู่ตรงกลางนะครับ เกไมล์อยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับ ชัดเจน ไฟกระพริบติดทุกตัวเนาะชัดเจนแอร์นะครับ แอร์จะออก1 2 3 4นะครับ เกไมล์ชัดเจนแรงแอร์นะครับพัดลมแอร์อยู่ที่1 2 3 4นะครับ เนาะโอเค อันนี้แอร์นะครับสามารถ ไปที่ตัว หรือไปที่ขาก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถลุกปรับได้นะครับ ตัวนี้เนาะ อุณหภูมินะครับ อันนี้คืออุณหภูมิแอร์นะครับ โอเค ปึ๊บเกียร์มีเกียร์เป็นเกียร์ ออโต้นะครับ เกียร์แบบขั้นบันไดมี 1 2 3 4 5 6 7 เกียร์ step 7 step นะครับ โอเคใช้ได้นะครับ มี AUX นะครับ สามารถเสียบได้นะครับ ตัวนี้ เบรกมือ แล้วก็ที่วางแขนนะครับ ก็เป็นช่องเก็บของให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นช่องเก็บของเนาะ โอเคอ่ะ ตัวนี้เนาะ แผ่นกันแดดมีกระจกภายในนะครับ ค่อนข้างดีหลอดไฟ ติดทุกหลอดนะครับ ไม่เหลืองไม่แตกนะ อันนี้ล่ะ ที่กันแดดมีให้นะครับอ่ะที่ยึดแขนนะครับมี1 2 3มี3จุดนะครับ ตัวนี้มีหลอดไฟตรงกลางให้ด้วย หลอดไฟติดไหม หลอดไฟติดนะครับคุณลูกค้าโอเคใช้ได้ เนาะถือว่าโอเคโดยรวมโอเค เดี๋ยวมาลองเครื่องเล่นกันหน่อยเมื่อกี้ผมเปิด วิทยุแล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยอันนี้เปิดปิดนะครับโอเค อันนี้หาคลื่นนะครับตอนนี้หาคลื่นอันนี้ เพิ่มเสียงเปิดเสียงนะครับ ใช้ได้นะครับคุณลูกค้าอันนี้ช่องนะครับ
มีปหาน
ถือว่าโอเคนี่ครับเปิดเสียง
สัตบุรุษจึงสำคัญสิ่ง
ใช้ได้ครับอ่ะ อันนี้เราไปดูเครื่องกันหน่อย ตัวเครื่องนะครับอ๋อนี่ครับ คุณลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดกระจกจากด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่สั่งเปิดกระจกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ซ้ายขวาอันนี้เปิด พับกระจกอัตโนมัตินะครับอันนี้เนาะ ถือว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องกันหน่อย ตัวเครื่องเป็นไงเครื่องเราปรับจากด้านล่างเนาะ มาดูครับ ไล่คุณลูกค้าดูเลย มาดูกันตัวเครื่องนะครับ นี่ครับผมเป็นไงครับ เครื่องค่อนข้างใหม่ VVTi นะตัวนี้นะครับรถเล็กประหยัดน้ำมันไม่แพงนะครับตัวนี้เนาะ ถือว่าดีออกแบบมาดีไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไม่มีคราบสนิมแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยจมน้ำนะครับผมซูมคุณลูกค้าดูเลยตัวนี้เนาะ 1.5e นะครับ 259,000 บาทผ่อน 4,000 นะครับ ตัวนี้ ผมไล่คุณลูกค้าดูเป็นไงครับ วิธีการสังเกตรถที่ถูกชนหน้านะครับ ไปสังเกตที่ฝากระโปรงเนี่ยครับน็อตนะครับ มีรอยถูกขันไหม ไม่มีร่องรอยแสดงว่ารถไม่เคยถูกชนนะครับ ผมไล่คุณลูกค้าดูเลยเป็นไงครับ มีรอยไหมไม่มีเลยนะครับไม่มีรอยมีมอกชัดเจนนะครับ ตัวนี้ เดิมๆจากโรงงานเลย มีฉนวนกันความร้อนด้วยในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ เป็นไงครับ ผมไล่น็อตเดิมๆจากโรงงานเลย น็อตเดิมๆนะครับ เป็นไงครับ ไม่มีร่องรอยการถูกชนด้านหน้านะ ทางเราจะไม่รับนะครับรถที่ถูกชนด้านหน้านะครับโดยตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ทางเพชรยนต์เราเปลี่ยนแบตให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ เปลี่ยนแบตให้คุณลูกค้าอีกก็ 2,000 กว่าแล้ว 2-3,000 แล้วนะครับ นี่ ดูนะครับตัวเครื่องเป็นไงครับ เครื่องเดินเบาไม่มีสะดุดนะครับ เดินเรียบ แสดงว่ารถค่อนข้างจะดีไม่มีปัญหานะ มาดูครับโอเค ถูกนะ ส่วนตัวผมมองว่ายังไงก็ถูก ตัวรถยังถือว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะ ไงครับ นี่ดับเครื่องนะครับ เสียงเงียบไหม คุณลูกค้าแทบจะไม่ได้ยินเลยเนาะ อันนี้คือปิดฝาประทานโทษครับ อันนี้ผมปิดฝานะครับคุณลูกค้าจะแทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเครื่องรถเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับรถตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะถูกนะกับ โตโยต้า วีออส โตโยต้า วีออส ตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ ตัวนี้ปี 2012 นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 รายได้นะครับ 12,000 ถึง 13,000 นะครับ หรือ 15,000 ก็ได้ ท่านก็ได้คันนี้ของตัวเองแล้วนะครับ ก็ไม่น้อยเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็ท่านใดที่ดูช่องของผมแล้วเนาะ ชอบคันนี้นะครับ ทักมาหาผมโทรมาหาผมได้เลยตามเบอร์ที่ด้านล่างครับ ผมให้ไว้แล้ว ก็อย่าลืมนะครับคุณลูกค้า สนใจก็โทรหาผมนะครับ หรือคุณลูกค้าอยากให้ผมรีวิวรุ่นใดยี่ห้ออะไรสนใจรุ่นใดอยู่ก็ทักหาผมนะครับ ที่เพชรยนต์เรามีรถเยอะ ก็ติดต่อหาผมนะครับน็อตเพชรยนต์นะครับ ฝากนะครับคุณลูกค้ากดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเนาะก็อย่าลืมนะครับ มาคอมเมนต์ ให้ผมด้วยใต้คลิปนะครับ ก็มีรถอีกหลายรุ่นเลยที่อยากให้คุณลูกค้าดูนะครับ ก็ ลูกค้าถามมาผมก็ตอบ ลูกค้าคอมเมนต์มาผมก็ตอบต้องเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูรถผมแล้ว กด Subscribe ด้วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ